สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถใช้ในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง หลักการสร้างพลังเพื่อการดำเนินชีวิต ทุกท่านครับ ครูบาอาจารย์บอกว่า หากเราต้องการดำเนินชีวิตแบบมีคุณค่า การสร้างพลังเราสามารถสร้างได้ครับ ด้วยการมีมวลมิตรที่ดี เป็นนักพูดที่เข้าใจผู้อื่น เป็นคนมองการไกลหรือมีวิชั่นครับ มุ่งมั่นทำงานด้วยความตั้งใจ มีสมาธิที่จะจดจ่อ ขยัน ใช้เวลาอย่างมีค่าและทรงพลัง เป็นคนมีอารมณ์ขันครับ รู้จักการบันทึกชีวิตเป็นประจำ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ชอบสร้างสัมพันธภาพในเชิงบวก การสร้างพลังนะครับ เกิดขึ้นได้จากหนึ่งระเบิดจากภายใน อันนี้ทรงพลังแน่นอน สอง ให้กำลังใจตนเองเสมอ สาม ฟังคำแนะนำจากคนคิดบวก สี่ ให้เวลากับการไตร่ตรองตนเอง ห้า ยิ้มสู้กับวิกฤตทุกๆด้าน หก มองอดีตให้เป็นอดีต เจ็ด มุ่งหาอนาคตที่สดใสในทุกๆด้านอย่างชาญฉลาดครับ นี่คือแนวทางที่ครูบาอาจารย์มอบให้มา ทำให้เราได้เล็งเห็นว่าบุคคลที่เราคบ สังคมที่เราอยู่ อาหารที่เราทาน งานที่เราทำ การดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงวัน ล้วนเป็นขั้นบันไดนำพาเราเข้าสู่จุดที่สูงขึ้นในการดำเนินชีวิต ดังนั้นทุกท่านครับ ขอทวนอีกครั้งว่า เมื่อเราระเบิดจากภายในมันมีพลังแน่นอนครับ ให้กำลังใจตัวเอง ฟังคำแนะนำคน ไตร่ตรองตรึกตรองถึงตนเอง ยิ้มสู้กับทุกอย่างนะครับ มองอดีตให้เป็นอดีต อย่าหยิบมาปรุงแต่ง อย่านำมาสานต่อครับ และมุ่งเข้าหาอนาคตแน่นอนครับ ทำปัจจุบันให้ดี วันข้างหน้าย่อมได้ดีแน่นอน และนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC รังสรรค์สร้างสรรค์และเสกสรรในทุกๆวัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ